แคะออกมาทั้งหมดแล้วก็ให้เรานำน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เนี่ยค่ะราดลงไปให้ทั่วเลย น้ำเชื่อมเขาก็จะไปอยู่ข้างในรูนะคะ ทุกๆรูเหมือนสอดไส้น้ำเชื่อมเลยค่ะ น่ากินมากๆและสุดท้ายก็ให้โรยด้วยงาขาวคั่วนะคะเตรียมไว้1ช้อนโต๊ะค่ะ โรยลงไปทั่วๆเลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำขนมถ้วยจีน การทำก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือตัวขนมถ้วย ส่วนที่2ก็คือน้ำเชื่อมที่จะมาราดบนขนมถ้วยจีนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำตัวขนมถ้วยกันก่อนนะคะ เตรียมกะละมังผสมมาค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป50กรัม ต่อด้วยแป้งมัน20กรัม น้ำตาลทราย30กรัม และสุดท้ายน้ำใบเตยคั้นสด200กรัมสำหรับน้ำใบเตยเนี่ยถ้าเราคั้นจนสีเข้มเกินไปมันจะทำให้ขนมของเราเนี่ยออกรสขมนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยอ่อนเกินไปก็จะไม่สวยเข้มเกินไปก็จะขมค่ะใช้ตะกร้อมือลงไปคนได้เลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววิจะหยอดขนมเลยค่ะ อันนี้วิก็ได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะตอนที่วิตั้งน้ำลงไปเนี่ยวิก็ได้นึ่งถ้วยลงไปด้วยค่ะถ้วยจะได้ร้อนเวลาหยอดขนมลงไปแป้งเขาจะได้สะดุ้งไม่นอนก้นระหว่างที่เรารอหยอดหลายๆถ้วยค่ะนำลงมาหยอดข้างล่างเลยนะคะไอความร้อนจะได้ไม่ลวกแขนถ้วยที่ใช้นี่ก็เป็นถ้วยเดียวกับที่ใช้ทำขนมถ้วยฟูนะคะก่อนเราจะหยอดลงไปให้เราคนทุกครั้งค่ะป้องกันการนอนก้น หยอดใส่ลงไปให้เต็มถ้วย หยอดเสร็จทั้งหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่16ถ้วยนะคะยกขึ้นไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะเป็นเวลา20นาที ครบ20นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ ดูขนมของเรานะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะฟูแล้วก็เป็นรูตรงกลางแบบนี้ นำลงมาพักไว้ข้างล่างเลยค่ะรอให้เขาเย็นตัวลง ช่วงเวลานี้เราก็มาทำน้ำเชื่อมเพื่อที่จะเอาไว้ราดหน้าตัวขนมถ้วยกันค่ะให้เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป50กรัม น้ำเปล่า40กรัมน้ำตาลทรายแดง10กรัม จุดไฟขึ้นมาได้เลยค่ะใช้ไฟอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็มีความเหนียวได้ที่ ตอนนี้น้ำตาลของเราก็เหนียวได้ที่แล้วนะคะสังเกตจากฟองค่ะฟองเขาจะละเอียดแล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นยางอะค่ะ นี่นะคะพอยกทัพพีดูเขาก็จะเป็นเคลือบน้ำตาลติดกับทัพพีแบบนี้ค่ะให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ปล่อยไว้ในกระทะแบบนี้นะคะรอให้เขาเย็นตัวลง ในส่วนตัวขนมถ้วยของเราตอนนี้ก็เย็นตัวลงสนิทแล้วนะคะ วิก็จะใช้ไม้แคะออกมาได้เลยค่ะ เราก็ควักขึ้นมาค่ะนี่ค่ะ เนื้อขนมของเราจะล่อนหลุดออกมาจากถ้วยง่ายๆเลยนะคะ จัดใส่ไว้ในจาน แคะออกมาทั้งหมดแล้วก็ให้เรานำน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เนี่ยค่ะราดลงไปให้ทั่วเลย น้ำเชื่อมเขาก็จะไปอยู่ข้างในรูนะคะทุกๆรูเหมือนสอดไส้น้ำเชื่อมเลยค่ะ น่ากินมากๆ และสุดท้ายก็ให้โรยด้วยงาขาวคั่วนะคะเตรียมไว้1ช้อนโต๊ะค่ะ โรยลงไปทั่วๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมถ้วยจีนเดี๋ยวเรามาชิมกันดูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะตัวขนมเขาจะนุ่มๆหนึบๆนะคะแล้วก็มีความหวานน้อยมากค่ะเราจะไปได้ความหวานเอาที่ตัวน้ำเชื่อมนะคะซึ่งเวลากินด้วยกันแล้วเนี่ยมันเข้ากันมากๆค่ะอยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ